เจอนะเจอนะ ถ้าผมพูดคำว่าไอคอนนะครับ ให้เพื่อนพูดคำว่าเฮ้เฮ้เฮ้ได้ไหมครับ ไอคอน ไอคอน diamond อ่าถ้าผมพูดคำว่า diamond นะครับเพื่อนๆพูดคำว่าฮู้ได้ไหมครับ พร้อมไหมพร้อม เจอนะ เจอนะ ไอคอน diamond นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับจะพบกับนะครับสุดยอดวิทยากรนะครับ เป็น upline ผมเองนะครับ สาวสวยนะครับ มาจากอุบลราชธานีเลยนะฮะ ช่วยปรบมือดังๆนะครับ ถ้าไม่ดังพี่คนนี้ไม่ออกนะครับ ช่วยมือให้เจ้หลิงจิตพรตั้งมิตรประชาครับผม
ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ดิฉันชื่อสิริพรตั้งมิตรประชาชื่อเล่นชื่อหลิงค่ะ วันนี้นะคะจะมาคุยกับทุกท่านนะคะ ในหัวข้อว่า Start Up นะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ ทุกท่านดิฉันอยากจะให้ดู วี ที อาร์ นี้นะคะ เพราะว่า วี ที อาร์ นี้เนี่ยนะคะ ดิฉันรู้สึกฉุกคิดถึงวันแรกเลยนะคะ ที่ดิฉันตัดสินใจนะคะทำธุรกิจเครือข่าย และวันแรกที่ดิฉันตัดสินใจ เพราะว่าแรงบันดาลใจที่เราไม่เคยเอาชนะตัวเองได้เลยนะคะ ดิฉันอยากจะให้ดู วี ที อาร์ นี้นะคะ วี ที อาร์ นี้เนี่ยเอ่อเป็น วี ที อาร์ ที่เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งหลายๆท่านไม่ทราบว่าเคยดูที่ได้เปิดที่ YouTube บ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเปิดให้ดูนะคะ